สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนมาดูผักสลัดฤดูร้อนนะคะ ปัญหาที่พบของช่วงฤดูร้อนนะคะ เราก็จะเจอปัญหาอากาศร้อน ผักรากเน่านะคะ ผักไม่โตผักรากเน่าใบเหลืองแล้วอีกตัวหนึ่ง เพลี้ยไฟนะคะ ลงก็จะทำให้ผักไม่เจริญเติบโตนะคะเนี่ย ตัวสีดำๆนะคะ คือเพลี้ยไฟ ตัวสีดำๆเล็กๆนี่นะคะ เพลี้ยไฟนะคะ ตัวเล็กมากนะคะเนี่ย ทำร้ายผักดูดกินน้ำเลี้ยงผักผักเราก็จะไม่โตนะคะ นี่ ปัญหาของฤดูร้อนเพลี้ยไฟก็จะลงทุกแปลงเลยนะคะ ผักทำให้ผักเราไม่โตนะคะ เพลี้ยไฟก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากผัก เจออากาศร้อนรากเน่า แล้วก็เพลี้ยไฟนะคะ ป้องกันโดยการใช้น้ำส้มควันไม้ ไล่ขีดพ่นนะคะ ก็ยังไม่หายนะคะ ตัวดำๆนี่นะคะ แล้วก็จะทำให้ผักเราไม่สวยนะคะ <coughs> เพลี้ยไฟกินผักแล้วก็จะทำให้ผักเราใบไม่สวยใบลาย ผักไม่เจริญเติบโตนะคะ เพราะเพลี้ยไฟดูดกินน้ำเลี้ยงไปแล้วนะคะ นี่ตัวเล็กมากเลยนะคะ ไม่สวย ตัวดำๆนะคะเนี่ย เพลี้ยไฟ ใช้น้ำส้มควนไม้ไปแล้ว ยังไม่หาย เดี๋ยวลองอีกวิธีใหม่นะคะ ก็หาข้อมูลใน YouTube ช่องนั้นช่องนี้นะคะ หลากหลาย ผู้ ผู้รู้ที่มาแนะนำนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์ไว้เราก็ไปหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติม มาดัดแปลงในสวนเราฟาร์มเรานะคะ เอ๊ะ อีกอันนึง อีกอันนึง ก็คือไปเห็นข้อมูลเขาบอกว่าใช้น้ำยาซันไลต์นะคะ ซันไลต์น้ำส้มสายชู อีกอันนึงก็ซันไลต์แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ แต่ตัวที่สวนนี้ใช้ น้ำส้มควันไม้ฉีดไปแล้วยังไม่หาย เดี๋ยวต้องมาฉีดเพิ่มอีกค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้น้ำ ฉีดไล่เลยนะคะ ไล่ให้เพลี้ยไฟ ออก ไม่งั้นผักเราก็ไม่โตค่ะ ไม่รู้แปลงนี้จะ เก็บได้หรือเปล่านะคะ อีกปัญหาหนึ่งก็คือจะรากเน่านะคะ ทำให้ผักเราชะงัก แล้วก็เหี่ยวเฉาไปเลยนะคะ แต่ต้นนี้ยังรากยังดีๆอยู่แต่มีเพลี้ยไฟนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนมาดู สวนผักหน้าร้อน ก็มีอยู่ไม่เยอะ สองสามโต๊ะ แล้วเพลี้ยไฟมันเยอะแล้วก็แดดเยอะเอ้ยแดดแรง แดดแรงนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีเพลี้ยไฟเหมือนกัน ฉีดน้ำส้มก็ไม่หายไม่ตาย ต้องลองวิธีใหม่ค่ะ ดำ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 เนี่ยเพลี้ยไฟทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ดำดำเล็กๆเนี่ยนะคะเพลี้ยไฟ ดูดกินน้ำเลี้ยงเราผักเราก็ลายไม่สวย ไม่โต นะคะเนี่ย ผักก็จะใบลายใบดำใบเหลือง หยุดการเจริญเติบโตนะคะ เพราะมีแมลง มารบกวนนะคะถ้าไม่มีแมลงมารบกวนก็ผักเราก็เจริญเติบโต แล้วก็ สู้กับแดดหน้าร้อนนะคะว่า ผักเราจะรากเน่าไหมนะคะ ถ้าไม่มีแมลงต้นนี้ก็ รากก็ขาวสวยงามนะคะ ยังไม่มีการ ยังไม่มีอาการรากเน่า นะคะถ้ารากเน่าก็จะเป็นดำๆนะคะ เป็นรากดำๆแล้วก็ทำให้ต้นผักไม่โต เฉาตายไปเลยนะคะ อันนี้ก็ พาเพื่อนมาชมแปลงผักหน้าร้อน และ ดู เพลี้ยไฟนะคะแนะนำวิธีการ กำจัดนะคะป้องกันนะคะว่าเราจะใช้อะไรป้องกันผัก สลัดของเราจากเพลี้ยไฟนะคะ ก็มีลองน้ำส้มควันไม้แล้วยังไม่หายนะคะ เดี๋ยวจะลองวิธีอื่นบ้างนะคะ จะใช้น้ำยา สไลด์แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนะคะ หรือว่าใครมี เคล็ดลับ วิธีการไล่แมลงก็แชร์แบ่งปัน เล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ